สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนนี้พี่ซื้ออะไรอ่ะ อี พี สองนะคะ ช่วงที่อัดเนี้ยมันเป็นช่วงวันที่ประมาณ สิบห้า สิบหก นะคะ ก็อาจจะยังไม่สิ้นเดือนดีนะคะ ซึ่งอะไรที่หลังจากนี้ที่ซื้อไว้ก็อาจจะไปทบอ่าเดือนหน้านิดนึง แต่มั่นใจว่าอาจจะไม่มีอะไรต้องซื้อแล้วแหละ ทุกคนดูถูกใจคอนเทนต์นี้กันมากเลยอะชอบเห็นกูกูเสียตังค์ถูกปะมาเริ่มแรกนะคะ ถุง เอส โอ เอส ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ได้เดรสมาหนึ่งตัวนะคะ ขึ้นรูปนะคะ เพราะว่าดิฉันทิ้งไว้ที่คอนโดนะคะ ไม่ได้เอามาด้วย จำไว้ว่าการซื้อเสื้อผ้านะคะ ให้วัดที่เรานะคะ อย่าไปสนใจคนรอบข้างมาก อยากใส่อะไรก็ซื้อไปเลยนะคะ เผื่อเอาไว้ต้องมีงานไปไหนที่แบบสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใส่ไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ก็ให้รู้สึกว่าก็มันสวยดีนะ
ผ้าเป็นกำมะหยี่อะไรอย่างงี้
ก็เดือนนี้ซื้อเสื้อผ้าแค่อันนี้เอง เพราะว่านอกนั้นคือมันเป็นเสื้อผ้าที่แบบเราสอยมาจากเกาหลีแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เดิมๆ เลยซื้อเสื้อผ้าแค่นี้ เอช แอนด์ เอ็ม ไปดูล่าสุดก็ไม่มีอะไรเลย ก็โบโบเบเบอะไรเงี้ย เออ ผ่าน ถัดมาด้านใน นะคะ ก็แน่นอนไปเยือน EVEANDBOY มาก็ต้องซื้อของที่ EVEANDBOY นะคะเออจริงๆต้าลืมหยิบมาอีกอันด้วยแหละ ทิ้งไว้คอนโดนะคะ เริ่มแรกนี่คือสำลีคาริสมาเป็นแบบ sensitive skin ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าแล้วไอ้สำลีอื่นๆ มันไม่สำหรับ sensitive skin เหรอวะ <laughs> คือสำลีเป็นสิ่งที่เราพยายามเปลี่ยนลองทุกๆเดือนนะ แต่ว่า finally สุดๆเลยอะที่แบบว่าชอบมากๆ คือจะเป็นของ Cosme ที่มันเป็นรูปน้องกบเออ อันดีมาก อันดีโคตรๆเลยนะ เป็นแบรนด์ที่ไม่มีใครพูดถึงแต่ดีมาก แต่ไม่รู้ปัจจุบันเราจะไปหาซื้อที่ไหน Cosme ยังมีไหมยังไม่รู้เลยนะลืมยังอยู่ไหมยังไม่รู้เลยนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ชอบคือของ Shiseido นะ จากนั้นซื้อสเปรย์ฉีดผมมาจริงๆซื้อมาสองยี่ห้อมีอันนึงของ D-Cash แล้วก็วันนั้นไปงาน D-Cash นะคะ ก็ได้ตัวสีผมมาด้วยนะ จริงๆสเปรย์เนี่ยส่วนตัวนะรู้สึกว่าถ้าอยากเอาอยู่ทรงมากอะ่ะอย่าไปใช้ของแพงมาก บางทีของ cheap อะมันตั้งแบบบุ้ม ดีมากนะคะ ก็เลยอันนี้ลองมาดูเป็นกระป๋องเล็กเผื่อเอาไว้เวลาไปงานข้างนอกด้วยนะคะ บางทีต้าแบบอุบิเหตุต้องอะไรอย่างเงี้ยก็สเปรย์ฉีดผมอันนี้ของ Life Forward ถัดมานี้เป็นสิ่งที่ทุกคนยุยงส่งเสริมบ่อยมากนะคะ ตอนนี้ประกาศโดยทั่วกันว่า Baroctar Club กลุ่มไลน์ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันไหนที่ต้าดูแลทุกคนได้ดีกว่านี้ก็จะกลับมานั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันเนี่ย ก็ในกลุ่มก็มีการป้ายเรื่องอันนี้ค่ะ มันคือที่ล้างน้องจูบูจีบีจิมีของเรานะคะ นี่คือของยี่ห้ออารยาเขาก็คุยกันในบอร์ดแหละว่าแบบน้ำยาล้างจุดซ่อนเฟรนอะไรดีอะไรเงี้ย ก็มีแต่คนแนะนำยี่ห้อนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาลอง อันเนี้ยเป็นขวดเล็ก แล้วมันก็จะมีขวดใหญ่ ก็เลยคิดว่าลองซื้อขวดเล็กมาก่อน แต่ก็ยังไม่ได้ลองใช้นะคะ เพราะว่าต้าไว้ที่คอนโดเช่นกัน ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านนะคะ แต่เดี๋ยวไว้ใช้แล้วเดี๋ยวจะไปบอกเล่าในสตอรี่อีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ราคาไม่สูงมากนี่จำได้ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ จากนั้นนะอันนี้รู้สึกว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้อัปเดตผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเป็นซองๆเลยนะ อันนี้ของ Purely Cover All Acne นะคะ มันก็คือ Concealer นะคะ เกลี่ยปุ๊บสิวหายปั๊บ ฉันชอบความเคลมที่แบบว่ากลบเนียนไม่อุดตันแล้วมัน for sensitive skin เขาเขียนไว้ข้างล่างตรงนี้ ซองน่าจะซองประมาณสี่สิบเก้า บาทนะ จากนั้นอันนี้ลองใช้มาสักพักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูสรุปรีวิวได้ในเพจคุณ Baroctar Baroctar นะคะ CeraVe วิตามินซี คือมันเป็นเซรั่มวิตามินซีที่ปกติอะวิตามินซีมันจะใช้ยาก อันนี้พูดตรงๆ เพราะว่ามันจะมีความไวต่อแดดไวต่อแสงใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเขาเรียกว่าเหมือนเขาทำมาใหม่ให้มันมันมี ceramide ที่มันจะช่วยเหมือนแบบเหมือนขัดแย้งกันอะให้แบบว่าเออมึงแพ้ใช่ป่ะไอ้สัตว์กูใส่ ceramide เลยมึงจะได้ไม่แพ้อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนใช้ยังไม่แสบนะ แม้ว่ามันจะเป็นวิตามินซี pure แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวใช้ตอนเย็นซะเป็นส่วนมากตอนเช้าแทบจะไม่ใช้นะคะเพราะว่ามันไวต่อแดดมากใครจะใช้ตอนเช้าก็แนะนำว่าให้ทากันแดดดีๆ เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออหน้าช่วงนี้หมองๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ดีสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองผิวแพ้ง่ายไปใช้นะจากนั้นในหมวดเออสกินแคร์ไม่จบทำไมรอบนี้สกินแคร์เยอะจังวะ Provamed Acne Spot หลังจากที่ไม่ได้ใช้ยาแต้มสิวมานานมากนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีก็รู้สึกโหวงเหวงก็เป็นหลอดที่เป็น Acne Spot Gel อันนี้ต้าใช้มานานมากๆๆๆแล้ว แล้วก็เป็นยี่ห้อที่หนึ่งในยี่ห้อที่แนะนำทุกคนว่าถ้าชอบการแต้มสิวแล้วยุบเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันฆ่าหัวสิวได้ดีก็ของ Provamed ดีนะคะ ราคาแรกๆแพงมากเลย แต่หลังๆเหมือนเขาก็ทำราคาให้มันถูกลง ซึ่งอันนี้ก็โอเคนะ ถัดมาในหมวดของ Makeup นะคะ แน่นอน Cosluxe กาวติดขนตาปลอมของ Cosluxe นะคะ ดีเสมอต้นเสมอปลายใช้มาแท่งที่ สามล้านแปดแสนสี่หมื่น แท่งแล้วนะคะ ชอบเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะคะวาง makeup อ๋อเราไปเจอลิปยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า Homeland ไม่แน่ว่าจะอ่านว่า Homeland หรือ Homeland อย่างเดียว มึงแบตจะหมดไอ้เชี่ยแบตกล้องจะหมดทำไง เดี๋ยวก่อนนะ ไปหากล้อง มาต่อนะคะ เมื่อกี้กล้องอีกตัวหนึ่งได้ทำการปิดตัวไปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าลืมเอาแบตมา ก็เลยเปลี่ยนเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็เลนส์อีกแบบหนึ่งก็เลยทำให้เห็นเลยว่า โห ห้องรกมากเลย เออเมื่อกี้เราค้างกันที่ไอ้นี่ใช่ไหมลิป matte ของ Homeland นะคะ ก็ต้าซื้อมาจาก EVEANDBOY สีมันสวยดีแล้วก็ราคาลดไหมจำไม่ได้ แต่ว่าเนื้อค่อนข้างจะโคตรจะ matte ตึงๆ แต่ว่าสีอะ สวยดีแบบว่าดูมีความแบบเฮ้ย nude nude กรุบกรุบใจใจอะไรประมาณเนี้ยก็ลองก็ได้วะอะไรเงี้ยดูมีความแบบใสฝอดูมีความถ้าอยู่บนปากเราน่าจะแบบว่าออกมาดูดีทันทีทันใดนะคะ ก็เลยซื้อติดกลับมาด้วย ถัดมาอ่ะเป็นลิปหมวดเดียวกันก่อนนะคะ ลิปของเอ่อนามิงคือต้าไม่แน่ใจว่ามันควรจะอ่านว่านามิงอหรือนามิงนามิง
น้ำอิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นชื่อมา
เป็นแบรนด์ของคุณเกาหลีเกาใจก็ลองซื้อมาทั้งลิป แล้วก็ Blush On นะคะ จริงๆแล้วของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความที่ดีงามอยู่แล้ว เราก็ได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้ลองซื้อมาใช้เป็นกิจจลักษณะสักทีนะคะ แต่ว่าแน่นอนซื้อลิปมาเราซื้อเป็นสีแบบมันจะมี matte กับ balm แต่อันนี้จะเป็นเนื้อ balm balm แล้วก็เป็นเฉดที่เราชอบก็คือ เดิมปากเดิมต้าเนี่ยจะมีความคล้ำๆเข้มๆหน่อย พอทาสีนี้เข้าไปมันก็โอเคไปด้วยกันได้ดีนะคะ ก็เลยซื้อติดกลับมาด้วย ราคาไม่ได้ถูกมากขนาดนั้นนะจะห้าหกร้อยแล้วก็ซื้อ blush on มาที่มีความเป็น blush on ที่ดูเหมือนแป้งดูมีความเป็นแป้งที่ดู blush on มันจะเป็นแบบว่าสีจะ นัวนัวไม่ได้ไม่ได้แบบปะทาไปปุ๊บ อะไรวะ นี่คืออะไรวะ ไม่เห็นอะไรเว้ยเนี่ยคือตั้งใจจะซื้อมาเพื่อที่เป็นเหมือน base ก่อนจะปัด blush base blush นะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านี่สีชื่อว่า Baker นั่นเองนะคะ เขาก็มีหลายๆสีแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แบรนด์นี้จะทำสีค่อนข้าง minimal style หน่อย ละมุนละมุน จุกจุกขึ้นนิตาอะไรอย่างเงี้ยแบบเกาหลีเกาใจอะไรแบบเนี้ยก็แบรนด์เป็นคนเกาหลีไง ก็ใช่มันก็ต้องเกาหลีเกาใจนะคะ มา makeup สุดท้ายจาก Eve and Boy นะคะ ก็ลองซื้อสิ่งนี้มาเพราะว่าเป็นของออกใหม่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าซื้อแล้วดูเป็นเหยื่อการตลาดดีนะคะ นี่คือ ทู พี Oh My Eye ทู พี Original นั่นแหละเขาออกเป็น Eye Shadow นั่นเองนะคะ ก็เขาเคลมว่ามันเป็น Eye Shadow ซับมันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะคะ มีทั้งหมดน่าจะ ยี่สิบ กว่าสี ขายอันละ เก้าสิบเก้า บาท เขาบอกว่าเนื้ออายแชโดว์มันจะมีความแบบสามารถซับมันที่ตาได้อะไรอย่างเงี้ย เนื้อค่อนข้างนิ่มนวลทีเดียว เนื้อจะมีความแบบไม่ฟุ้งไม่กระจาย มีความนวลนวลนิ่มๆนะคะ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบอายแชโดว์ที่มันติดหนังตาแบบเลยอะบางคนอาจจะเปลือกตามันไม่ทนต่ออายแชโดว์อันนี้เบอร์สิบสี่นะคะ เรารู้สึกว่าตัว shimmer เขาทำได้ดีเกือบทุกอันเลยนะ โดยรวมแล้วเนื้ออายแชโดว์ดีให้สีที่ตรง สีที่ค่อนข้างแบบดีนะคะ ใครหาอายแชโดว์เดี่ยวๆอยู่ก็ไปลองได้ของ ทู พี เก้าสิบเก้า บาท มากันที่ฝั่งบ้าน Sephora บ้าง หมดที่ Sephora ไป สี่พัน กว่าบาทนะคะ อย่างแรกอะ Too Faced or Too Too Faced To Fame นะคะ อันนี้นะคะ เป็น palette ที่ไม่ถึงกับใหม่มาก แต่ก็ไม่ได้เก่ามาก ก็ก็แววมันออกมาสักพักแล้วว่าเขาจะออกสิ่งนี้นั่นเองนะคะ เปิดมาก็จะเป็น palette ในทรงที่แบบว่า ดอกไม้ ดอกทราย ดอก
ปุบดอกจิบผีเสื้ออะไรเงี้ย
คือเขาเป็นธีมแบบอารมณ์สีฟ้าๆนะคะ ใน palette ก็จะมีสีตามเดิมๆของส่วนตัวรู้สึกว่าก็เดิมๆนะ เอาดีๆนะ มาอันเนี้ยออกใหม่แบบล่าสุด Rare Beauty เอ่อ Kai World จะมี Rouge แล้วก็เป็น Crayon Lip ที่เป็นเขียนขอบปากนะคะ มีมาทั้งหมดประมาณ หก หรือ เจ็ด สี มาในรูปแบบสีที่เอาส่วนตัวเลยนะ ถ้าเธอไม่มีสีแนวแนวนี้ ฉันว่าเธอชอบทั้งหมด เพราะว่าจะมาในกึ่งความที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่รีลา ไม่ยาก ไม่ได้รู้สึกว่า โอ๊ย แม่หนูซื้อมาแล้วหนูจะได้
ใช้ต้นไหนเยอะอะไรเงี้ย
ไม่ ไม่ยากจ้าซื้อสี Lively กับตัวที่เป็น Crayon ซื้อ Creative นั่นเองนะคะ เดี๋ยวท้ายดูเลยมา นี่นะคะ Crayon ก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดก็ถ่ายออกมา สีสวยสีเป็นแบบพูดดีวันนี้ฉันเป็นคนหวานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆสามารถแต่งคู่กับ Too Faced อันนี้ได้เลยนะ ตัวแท่งลิปที่เป็นลิปสติกก็จะเป็นแบบนี้ตามเอกลักษณ์นะคะ ก็เป็นแบบครึ่งวงกลม มันก็จะแคลก ปึ้งนะคะ คือลิป crayon ก็มีประโยชน์ในการที่สมมติถ้าเราอย่างเงี้ยเป็นคนขอบปากเข้ม อย่างต้าเป็นคนขอบปากเข้มใช่ป่ะก็เอามากลบได้อย่างงี้แล้วก็ระบาย อ่ะ อันนี้ลงลิป crayon ไปก่อนนะคะ จริงๆลิป crayon สีนี้สวยมากเอ่อ creative คือ Lovely อันเนี้ยสีมันจะเป็นแบบนี้ คือในกล้องอ่ะอาจจะดูเป็นส้มๆ อันเนี้ยอยากให้ไปดูของจริงเพราะว่าสีอะไรประเภทนี้มันจะมีความเพี้ยนสูงมาก แต่ว่าของจริงมันจะมีความติดชมพูสตรอเบอรี่หน่อยๆ อ่ะอันนี้อันนี้แอบชอบตรงนี้ จากนั้นมาถึงหมวดที่ไม่เกี่ยวกับ makeup นะคะ อุตส่าห์พูดว่าเออเราจะช้อปปิ้งให้น้อยลงนะคะ มาถึงกันที่หมวดจานบ้างนะคะ อ่ะอันแรกทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว นี่คือ Hermes Hermes หรือว่าถ้าเรา อุ้ยเนี่ยผมเหมือนแม่ไบอันตันปะ Hermes
ออกเสียงผิดครับ Ahmas Ahmas นะฮะ
ก็ซื้อจานมานะคะเผอิญน้องขวัญของขวัญเขาไป Hermes พอดีก็เลยฝากน้องซื้อมาด้วยนะคะ เป็นลายที่ไม่ใช่ลายใหม่ เพราะว่าเราลายใหม่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึกว่าไม่ไม่สวยนะ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ ก็มี information ว่าแบบอันนี้เป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Passiflora Passiflora หรือเออช่างแม่งเหอะสัตว์เอ้ยกูบอกแล้วโง่นะคะก็ก็จริงๆแล้วในเซตจะมีทั้งหมดสองใบนะคะ อันนี้ต้าเอามาให้ดูอันเดียวเพราะว่าทั้งสองใบมันลายเหมือนกัน คือเขาจะขายเป็นคู่ ลายเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นลายดอกไม้ที่ artist เขามีการพ่นอะไรของเขา paint อะไรของเขาไว้นะคะ แต่ว่าเป็นลายที่ซับซ้อนดี จริงๆต้าอยากได้อีกลายหนึ่งด้วย แต่เวลามันขายเป็นคู่อ่ะเขาจะขายลายเดียวกัน มันก็เลยทำให้เราเป็นไฟบังคับว่าเออเราก็ต้องซื้อแบบ ถ้าอยากได้อีกลายหนึ่งก็คือต้องซื้ออีกคู่หนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ แล้วก็เพิ่งซื้ออันนี้มาสดๆร้อนๆยังไม่ได้ใช้เลยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้แกะออกมาด้วยนะคะ เอ่อไปเอ็มคอเทียมาแล้วก็จริงๆเล็งจานอันนี้มานานมากมากๆแล้ว เอออย่าถามยี่ห้อ เพราะว่าเอาจริงโง่ ไปดูเอง อะไรเดี๋ยวขึ้นชื่อให้นะคะ คือเป็นการซื้อที่ไม่รู้จักยี่ห้อด้วย แต่แค่รู้ว่าสวยแล้วก็อยากได้นะคะ อันนี้ต้าซื้อที่ร้าน Room Concept Store นั่นเอง เอ่อราคาประมาณ สามพัน กว่าบาท เนี่ย อันนี้คือจานไซส์กินข้าวที่แท้จริง อ่านี่คือจานข้าว ดีไซน์จะเป็นแบบนี้ มันคือของ เอช วาย บี Rich อะไรไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าทุกคนก็ไปหาอ่านกันเอาเองนะ คือนางทำเป็นดีไซน์ว่าเหมือนเอาจานสองจานมาประกบรวมกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ มันคือแบบแผ่นเดียวกัน แต่นางทำดีไซน์ให้เป็นแบบนั้น ซึ่งแบบเก๋มาก แล้วก็กินข้าวก็เพลิดเพลิน ก็เป็นไซส์ที่แบบเราสามารถใส่นู่นนี่นั่นได้ คือนางมีอีกหลายคอลเลกชันมากๆเลยเว้ย ซึ่งน่าเก็บมากๆเลย สิ่งสุดท้ายเป็นสิ่งที่ เอ่อทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหรือมันจะต้องมีนะคะ ไม่น่าเข้าไปในตึกนั้นนะคะ นั่นคือตึกเมกาพลาซ่านั่นเอง ขออัญเชิญตัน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  Baby Cookie Monster นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นไซส์ขนาด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ได้มาในราคาที่เอ่อห้าหลักก็เป็นเลขสี่ต้นๆนะคะ ก็ถือว่าได้มาในราคาที่เราต่อรองแล้วเราค่อนข้างพอใจ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากคือห้าแสนปุ๊บเอากลับเลยนะคะ ตัวเนี้ยช่วงราคาที่มันดีดอ่ะ มันดีดไป หกหมื่น กว่าเกือบ หกเก้า อะไรเงี้ย ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใจร้อนวู่วาม แต่น้องเกียวนะคะ น้องเกียวก็บอกว่ามึงใจเย็น มึงใจเย็น ก็ใจเย็นจนได้ราคาที่แบบโอ๊ยพอดีพอดีตรงกับใจนะคะ ก็เลยพาลูกชายกลับบ้านมาด้วยนะคะ เป็น Bearbrick Cookie Monster คือมันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน ต้าชอบสีน้ำเงิน จริงๆสีแดงก็ชอบนะ คือต้าชอบสีโทนเย็นหมด ในห้องนี้ทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ย จะไม่มีสีทองไม่มีสีอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าต้าเป็นคนที่ไม่ชอบสีโทนร้อนอะไรเท่าไหร่ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราอะชอบอะไรที่สีฟ้าๆ cool tone นะคะ เราก็เลยชอบน้องสีน้ำเงิน ไอ้เหี้ยมันเกี่ยวปะวะซึ่งเขาก็พูดว่าที่ราคามันลง เพราะว่ามันน่าจะมี edition สองมานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าต้าเนี่ยไม่ได้ซื้อเอาเก็งกำไร ไม่ได้ซื้อเอาแบบ ก็ซื้อตามความชอบเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็ได้น้องกลับบ้านมาด้วย ก็นี่ก็คือเป็นชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือสิ่งของที่เดือนนี้พี่ซื้ออะไรอ่ะ ทั้งเกือบทั้งหมดนะคะ ไอ้เรื่องจิจิปาถะที่มันเล็กกว่านี้ก็ไม่ได้เอามาให้ดูนะคะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าเดือนหน้าดิฉันจะทำยอดตัวเองเป็นยังไง แต่เดือนหน้าปฏิญาณกับตนเองแล้วว่าจะช้อปปิ้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หมื่นบาท หมื่นบาท จะทำได้ไหม ฉันทำได้ ฉันทำได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับเดือนนี้พี่ซื้ออะไรอ่ะ ถ้าชอบกันรักกันอยากให้มีเงินไปซื้อของมาให้ดูก็อย่าลืมดูคลิปกันเยอะๆนะ แชร์คลิปไปด้วยจะได้ได้เงินจาก YouTube บ้าง จะได้มีคนมาจ้างบ้าง เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เราลืมอีกอันนึง อ่ะอ่ะสุดท้าย behind the scene this is อ่ะที่เก็บข้อมูลจากมือถือนี่คือ SanDisk ที่ต้าเอาไว้เก็บข้อมูลใน Samsung นั่นเองนะคะ มันก็ด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบ Type C สามารถที่จะเสียบลง เอส ยี่สิบสอง ตรงตูดอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลเข้ามาในนี้นะคะ เพื่อที่ต้าจะเอารูปภาพต่างๆ วิดีโอเงี้ยไปทำงานใน MacBook ต่อนะคะ ง่ายมาก อันนี้ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ ดีชอบ แล้วก็ใช้ได้จริง อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กิ๊บเก๋ หมด จบแล้วจ้ะ